ลาบเป็ดของเราก็พร้อมเสิร์ฟครับผม <coughs> เยอะๆ เลยครับ ได้ผักสะเดาด้วยครับผม โอ้ น่าทานมาก อันนี้เป็นกับแกล้มก่อนครับผม ที่เหลือค่อยทานอาหาร กินข้าว <coughs> โอ้โห จามพริก ยั่วๆ เลยครับ น่าทานไหมครับผม ผัด เอ้ย ไม่ใช่ ลาบเป็ด ลาบเป็ดกินกับผักสะเดาเข้ากันไหมเนาะพี่น้อง เบิ่งเด้อ ยั่วๆ ครับผม อื้อหือ ถ้าไม่ส้มเราก็ใส่มะนาวไปอีกนิดนึง โอ้ ยังไม่ใส่ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยว อื้อหือ หอมผักชีไม่มีเด้อ ผมก็ใส่ตามที่มีเนาะ อร่อยนะ ผมว่าต้องอร่อยแน่นอนเลย ขอบคุณครับที่รับชม เนี่ย เห็นไหม หน้าตา ว้าว ว้าว